โดนแล้วครับนกซาปุระฮะ นกซาปุระครับ
กุลาครับ
ซาปุระฮะ โอ้โหฮะ โอ้โห หากินหลอกลวงครับ เป็นผลนะฮะ
โอ้โหแรงครับ ไซส์นี่แรงมากครับ เปิดนี่เหมือนเคยดีอะ
โอ้โหครับ
อยู่ ครับ
โอ้โหโอ้โห
โอ้
สุดยอดครับ
มันมีสมัยที่เปิดนี่แบบนี้เลย
สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดนะฮะ
ดิ
สุดยอดครับ
โอ้ gripper หลุดครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้รู้สึกว่า มันผิดหวังมากครับ โอ้ย
โอ้โหเนี่ยหายากครับตัวนี้
จะได้ถ่ายรูปแล้ว
ดู gripper ครับ gripper หักไปแล้วฮะ
gripper เอาไม่อยู่อ่ะ
เป็นไงบ้างครับ โอ้โห สังเกตดูสีหน้าฮะ
ผิดหวังมากครับไซส์2ครับเมื่อกี้2 แน่นอนครับ
ไซส์สองไซส์สองนะฮะ โอ้โหครับไซส์สองครับ